สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าหมดอีกเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาเล่าหมดเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องใกล้ตัวที่หลายคนอาจจะเคยสงสัย แต่ไม่เคยได้หาคำตอบอย่างจริงจัง นั่นก็คือทำไมเนื้อหมูถึงกลายเป็นของต้องห้ามในบางศาสนา หรือที่เรียกกันว่าข้อห้ามเรื่องหมู หรือ pork taboo นั่นเองครับ คุณผู้ชมเคยสังเกตไหมครับว่า ในโลกใบนี้เนี่ยเนื้อหมูมันเป็นอะไรที่แปลกมากๆเลยนะ บางคนก็กินกันเป็นล่ำเป็นสัน กินกันทั่วบ้านทั่วเมือง กินกันจนเป็นอาหารหลักเลยก็ว่าได้ ประมาณ 36%ของประชากรโลกเราเนี่ย บริโภคเนื้อหมูเป็นประจำเลยนะ เรียกว่าเป็นเนื้อสัตว์ที่คนกินกันเยอะที่สุดชนิดหนึ่งบนโลกใบนี้เลยก็ว่าได้ แต่ในขณะเดียวกันคุณเชื่อไหมว่า เกือบ1ใน 3ของประชากรโลกเราเนี่ย กลับไม่กินเนื้อหมูเลย ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม มันเป็นเรื่องที่น่าคิดมากๆเลยใช่ไหมว่าทำไมเนื้อหมูถึงได้เป็นที่ถกเถียงและแบ่งแยกผู้คนได้มากขนาดนี้ บางคนกินได้ บางคนกินไม่ได้ บางคนห้ามเด็ดขาดแล้ว อะไรคือเบื้องหลังของเรื่องนี้กันล่ะครับ เหตุผลหลักๆ ที่ทำให้คนกลุ่มใหญ่ไม่บริโภคเนื้อหมูเนี่ย ก็มักจะมาจากข้อห้ามทางศาสนานี่แหละ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในศาสนาอิสลามและศาสนายูดาห์ที่เนื้อหมูถูกห้ามอย่างเด็ดขาดเลยนะ ไม่มีการผ่อนปรนใดๆทั้งสิ้น นอกจากนี้เนี่ยยังมีนิกายย่อยๆในศาสนาคริสต์บางนิกายด้วยนะครับ อย่างเช่นกลุ่ม Seventh Day Adventist เนี่ยก็จะหลีกเลี่ยงการบริโภคเนื้อหมูด้วยเหมือนกัน ส่วนในศาสนาฮินดูเนี่ยแม้จะไม่มีข้อห้ามทางศาสนาอย่างเป็นทางการที่ชัดเจนเหมือนสองศาสนาแรก แต่เนื้อหมูก็ไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่นักครับ เรียกว่าไม่ค่อยมีคนฮินดูนิยมกินเนื้อหมูกันเท่าไหร่ ผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยสงสัยเหมือนผมใช่ไหมครับว่าทำไมศาสนายูดาห์และศาสนาอิสลามถึงได้มีข้อห้ามเรื่องหมูที่เคร่งครัดขนาดนี้ ทั้งๆที่จริงๆแล้วในสองศาสนานี้ก็มีข้อห้ามเรื่องอาหารอื่นๆ อีกมากมายเลยนะ ไม่ใช่แค่หมูอย่างเดียว แต่หลายข้อห้ามก็ไม่ได้ถูกปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเท่าข้อห้ามเรื่องหมูเลยนะ แล้วอะไรคือเบื้องหลังของความเคร่งครัดนี้ล่ะทำไมหมูถึงได้กลายเป็นกรณีพิเศษที่ต้องห้ามกันอย่างจริงจังขนาดนี้ นักวิชาการที่ศึกษาเรื่องข้อห้ามเรื่องหมูนี้เนี่ยเขาได้นำเสนอทฤษฎีต่างๆ มากมายเลยนะครับ เกี่ยวกับต้นกำเนิดของมัน วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทฤษฎีที่ได้รับความนิยม เพื่อหาคำอธิบายที่เป็นไปได้มากที่สุดกันครับว่า ตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมหมูถึงได้กลายเป็นของต้องห้ามในบางวัฒนธรรมบางศาสนา แต่ก่อนที่เราจะไปถึงเหตุผลเบื้องหลังข้อห้ามนี้เนี่ย เรามาทำความเข้าใจสิ่งที่นักโบราณคดีอย่างไบรอันเฮสซี่และพอลล่าเว็บนิชเขาเรียกว่าหลักการเกี่ยวกับหมูกันก่อนครับ ฟังดูเป็นวิชาการหน่อยนะ แต่จริงๆ มันคือข้อสังเกตง่ายๆ เกี่ยวกับหมูที่เราควรรู้ไว้ก่อน เพื่อให้เราเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดได้ง่ายขึ้น หลักการเกี่ยวกับหมูเหล่านี้เนี่ยมันก็คือชุดข้อสังเกตเกี่ยวกับพฤติกรรมและคุณสมบัติของหมูนั่นแหละครับ ที่จะเป็นพื้นฐานสำคัญในการทำความเข้าใจต้นกำเนิดของข้อห้ามเรื่องหมูนี้นักวิชาการทั้งสองท่านนี้เนี่ยเขาได้เสนอหลักการไว้หลายข้อเลยนะ แต่เราจะมาพูดถึงข้อที่เกี่ยวข้องและสำคัญที่สุดกัน ย้อนกลับไปตั้งแต่ยุคหินเก่า หรือยุคพาลีโอลิธิกโน่นเลยนะครับ มนุษย์เราก็เริ่มล่าหมูป่ากันแล้ว มีภาพแกะสลักที่แหล่งโบราณคดีสำคัญอย่างโกเบที่เทเป้ในตุรกีเนี่ยแสดงให้เห็นถึงความคุ้นเคยของมนุษย์กับหมูป่าเลยนะ และประมาณ 12,000 ปีก่อนเนี่ยหมูป่าก็ถูกนำมาเลี้ยงให้เชื่องจนกลายเป็นหมู่บ้านที่เราเห็นกันในปัจจุบันนี่แหละเฮสซี่และเว็บนิชเนี่ยเขาได้สรุปหลักการเกี่ยวกับหมูเหล่านี้จากการวิจัยข้อมูลทางโบราณคดี และบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่ครอบคลุมช่วงเวลาหลายพันปีในภูมิภาคตะวันออกใกล้ครับ มาดูกันทีละข้อนะครับว่ามีอะไรบ้างฟังดูแล้วคุณอาจจะอ๋อเลยก็ได้นะ อย่างแรกเลยนะ หมูเนี่ยขยายพันธุ์ได้เร็วมากๆ โดยที่จากหมูไม่กี่ตัวเนี่ยมันสามารถสร้างฝูงขนาดใหญ่ได้ในเวลาอันสั้นมากๆเลยนะ สมมติว่าคุณมีหมูอยู่คู่หนึ่งไม่นาน มันก็จะมีลูกเต็มไปหมด แล้วลูกหมูพวกนั้นก็โตเร็ว แล้วก็มีลูกต่ออีก คือมันเพิ่มจำนวนประชากรได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยนี่แหละ ที่ทำให้มันเป็นแหล่งอาหารที่ดีเยี่ยมเลยใช่ไหมครับ เพราะมันสามารถเพิ่มจำนวนได้อย่างรวดเร็ว ตอบโจทย์ความต้องการบริโภคเนื้อสัตว์ของมนุษย์ในยุคโบราณได้เป็นอย่างดีเลย ยิ่งคนเยอะก็ยิ่งต้องการอาหารเยอะ หมูตอบโจทย์ตรงนี้ได้สบายๆ อย่างที่สองนะครับ หมูไม่ผลิตผลพลอยได้อื่น ๆ ที่มีค่าเลย อย่างเช่น ขนสัตว์หรือนม ซึ่งในยุคโบราณเนี่ยผลพลอยได้จากสัตว์เหล่านี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อเศรษฐกิจเลยนะ อย่างขนแกะเนี่ยเอามาทำเสื้อผ้าได้ทำเครื่องนุ่งห่มได้ เอาไปค้าขายได้ เอาไปค้าขายได้ ส่วนนมวัวนมแพะก็เป็นแหล่งอาหารสำคัญ เป็นสินค้าที่มีค่ามากๆ ในการค้าขายระยะไกล และเป็นแหล่งรายได้สำคัญของอาณาจักรต่างๆ ในยุคนั้นเลยครับ พวกนี้เป็นสินค้าที่เอาไปแลกเปลี่ยนเอาไปเก็บภาษีได้สบายๆเลย แต่หมูเนี่ยนอกจากเนื้อแล้วก็ให้ได้แค่ไขมันหมูเท่านั้นทำให้หมูดูไม่น่าสนใจนักสำหรับการสร้างความมั่งคั่ง เมื่อเทียบกับสัตว์เคี้ยวเอื้องอย่างวัวแกะหรือแพะ ที่ให้ทั้งเนื้อนมขน และบางทีก็ใช้แรงงานได้ด้วย อย่างที่ 3 นะครับ หมูไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เร็วเท่าแกะวัวแพะม้าหรืออูฐเลย ด้วยเหตุนี้เนี่ยกลุ่มคนเลี้ยงสัตว์เร่ร่อนที่ต้องเดินทางไกลๆเนี่ยเขาจะเลือกที่จะไม่เลี้ยงหมูเลย เพราะอะไรน่ะเหรอครับ ก็เพราะว่ามันจะกลายเป็นภาระในการเดินทางนั่นเองครับ คุณผู้ชมลองคิดดูสิว่า ถ้าคุณเป็นคนเลี้ยงสัตว์เร่ร่อนที่ต้องย้ายถิ่นฐานบ่อยๆ ต้องเดินข้ามทะเลทรายข้ามภูเขา คุณคงไม่อยากแบกภาระสัตว์ที่เดินช้าๆไปด้วยหรอกใช่ไหม มันจะทำให้การเดินทางของคุณช้าลงมากๆเลย สัตว์ที่เคลื่อนที่เร็วอย่างอูฐหรือม้าเนี่ยถึงจะเหมาะกับการเดินทางไกลๆแบบนั้นมากกว่า อย่างที่ 4 นะครับ หมูมีค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูถูกกว่าสัตว์เคี้ยวเอื้องมาก เพราะว่ามันไม่ต้องการพื้นที่เลี้ยงขนาดใหญ่ ไม่ต้องปล่อยให้เล็มหญ้าเหมือนวัวหรือแกะ และยังกินอาหารได้หลากหลายมากๆเลยนะ รวมถึงเศษอาหารของมนุษย์ด้วยนี่แหละ ที่ทำให้การเลี้ยงหมูเป็นเรื่องธรรมดา ในหมู่ชนชั้นทางเศรษฐกิจและสังคมที่ด้อยกว่า หรือพูดง่ายๆคือคนทั่วไปที่ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยมากนัก ก็สามารถเลี้ยงหมูได้สบายๆเลย ไม่ต้องมีที่ดินเยอะ ไม่ต้องมีเงินทุนสูง ก็เลี้ยงหมูเป็นอาชีพเสริม หรือเลี้ยงไว้กินเองได้ อย่างที่ 5 เนื่องจากหมูขยายพันธุ์ได้รวดเร็ว และมีขนาดครอกที่หลากหลายเนี่ยทำให้การเก็บภาษีจากหมูเป็นเรื่องที่ทำได้ยากมากๆเลย คุณผู้ชมลองนึกภาพการเก็บภาษีจากหมูที่ออกลูกทีละเยอะๆสิครับ แล้วขนาดครอกก็ไม่แน่นอนในแต่ละครั้งด้วย บางทีออก 10 ตัว บางทีออก 15 ตัว การจะนับจำนวนเพื่อเก็บภาษีมันคงเป็นเรื่องยุ่งยากสำหรับระบบการปกครองในสมัยโบราณมากๆเลย ไม่เหมือนวัวหรือแกะที่นับง่ายกว่าเยอะ และอย่างสุดท้ายนะครับ หมูเป็นพาหะของโรคหลายชนิดที่สามารถติดต่อสู่คนได้ เช่น โรคพยาธิตัวตืด และโรคคาทริคิโนซิส ซึ่งเป็นโรคที่เกิดจากพยาธิตัวกลมชนิดหนึ่ง ที่อาศัยอยู่ในกล้ามเนื้อของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แน่นอนว่าในยุคที่ยังไม่มีวิทยาการทางการแพทย์แบบทุกวันนี้ การป่วยจากการกินเนื้อสัตว์ที่ไม่สะอาดเป็นเรื่องใหญ่มาก และอาจถึงแก่ชีวิตได้เลยทีเดียว โรคเหล่านี้มันมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าด้วยนะครับ ยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่ เมื่อเราทำความเข้าใจหลักการเกี่ยวกับหมูเหล่านี้แล้วเนี่ย นักโบราณคดีก็ได้นำมันมาใช้ในการตรวจสอบทฤษฎีต่างๆ เกี่ยวกับต้นกำเนิดของข้อห้ามเรื่องหมูครับ เราจะมาดูกันว่าคำอธิบายไหนที่ฟังดูสมเหตุสมผลที่สุด ทฤษฎีแรกที่เราจะพูดถึงคือเรื่องของความปลอดภัยของอาหารและข้อห้ามเรื่องหมูครับ หลายคนอาจจะคิดว่าเหตุผลที่ชัดเจนที่สุดสำหรับข้อห้ามเรื่องหมูเนี่ยก็คือความเชื่อที่ว่าหมูเป็นสัตว์ที่ไม่สะอาด แล้วการบริโภคเนื้อหมูจะทำให้คนป่วยใช่ไหม แต่คำถามคือนักวิชาการทางศาสนาในสมัยโบราณเนี่ยเขาคิดถึงเรื่องสุขภาพและความปลอดภัยของอาหารจริง ๆ หรือเปล่า ตอนที่พวกเขาร่างกฎหมายห้ามบริโภคเนื้อหมูขึ้นมา ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ 12 มีแพทย์ประจำพระองค์ของสุลต่านซาลาดิน ท่านหนึ่งนามว่าไมโมนิเดสท่านนี้แหละที่ได้ให้คำอธิบายแรกที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพสำหรับข้อห้ามเรื่องหมูในงานเขียนของเขาที่ชื่อว่าคู่มือของผู้สับสน หรือ Guide of the Perplexed ไมโมนิเดสกล่าวว่า ไม่ควรบริโภคเนื้อหมูเพราะมันสกปรกแล้วก็มีความชื้นมากเกินไป ท่านยังแนะนำว่า เนื้อหมูจะไปขัดขวางการย่อยอาหาร แล้วก็ทำให้เกิดเลือดเย็นและข้นด้วย นักวิชาการท่านนี้ให้เหตุผลว่า การกินอาหารที่ไม่โคเชอร์ หรืออาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะตามหลักศาสนายูดาห์เนี่ยจะเป็นอันตรายต่อร่างกายและจิตใจ จึงเป็นที่มาของข้อจำกัดในการกินหมู ซึ่งฟังดูก็เหมือนจะเกี่ยวกับสุขภาพใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมว่ากว่าที่นักวิทยาศาสตร์จะค้นพบว่า การกินเนื้อหมูที่ปรุงไม่สุกอาจทำให้เกิดโรคทริคิโนซิสได้นั้นเนี่ยก็ล่วงเลยมาถึงปีคริสต์ศักราช 1835 เลยทีเดียว นั่นหมายความว่าการค้นพบทางวิทยาศาสตร์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ข้อห้ามเรื่องหมูมีมานานหลายศตวรรษมากๆแล้ว คือข้อห้ามมันมีมาก่อนที่มนุษย์จะรู้ด้วยซ้ำว่าหมูมันมีพยาธิที่ทำให้คนป่วยได้นะ ปัญหาของข้อโต้แย้งที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพในการหลีกเลี่ยงเนื้อหมูเนี่ยก็คือไม่มีหลักฐานใดๆ ที่ชัดเจนในคัมภีร์ฮีบรู คัมภีร์โทรา หรือคัมภีร์อัลกุรอาน ที่กล่าวถึงแนวทางปฏิบัติเรื่องอาหารว่าเป็นมาตรการด้านความปลอดภัยของอาหารเลยครับ คือไม่ได้บอกว่าห้ามกินเพราะจะป่วยนะ คุณผู้ชมลองดูข้อความจากคัมภีร์เลวีนิติบทที่ 11 ข้อ 7 ที่ระบุว่า และหมูแม้ว่ามันจะมีกีบเท้าที่แยกออก แต่ก็ไม่เคี้ยวเอื้องมันไม่สะอาดสำหรับเจ้า หรือจากคัมภีร์อัลกุรอานซูเราะห์อัลบะกอเราะห์ บทที่ 2 ข้อ 173 ที่กล่าวว่า พระองค์ทรงห้ามเจ้าไม่ให้กินซากสัตว์เลือดเนื้อหมู และสิ่งที่ถูกเชือดโดยกล่าวพระนามอื่นจากอัลเลาะห์ แต่ถ้าผู้ใดถูกบีบบังคับด้วยความจำเป็น โดยไม่ได้ปรารถนา หรือไม่ได้เกินความจำเป็น เขาก็ไม่มีบาป แท้จริง อัลเลาะห์เป็นผู้ทรงอภัย ผู้ทรงเมตตา คุณจะสังเกตเห็นว่าไม่มีข้อความใดเลยที่กล่าวถึงการเจ็บป่วยที่เกิดจากการบริโภคเนื้อหมูครับ ในคัมภีร์เลวีนิติจะเน้นไปที่ลักษณะของกีบเท้าและการเคี้ยวเอื้องของสัตว์ คือบอกแค่ว่าหมูมันมีกีบแยกนะ แต่มันไม่เคี้ยวเอื้องนะ มันเลยไม่สะอาด ไม่ได้บอกว่ากินแล้วจะท้องเสีย หรือจะป่วยเป็นโรคอะไรเลย ถ้าหากนักวิชาการทางศาสนาในสมัยโบราณทั้งในคัมภีร์ไบเบิลและอิสลามเนี่ย เขารู้ถึงความเป็นไปได้ที่เนื้อหมูจะทำให้เกิดโรคจริงๆนะครับ พวกเขาก็น่าจะเน้นย้ำเรื่องนี้อย่างชัดเจนเลยใช่ไหม เพื่อให้การบังคับใช้ข้อห้ามเป็นไปได้ง่ายขึ้น และมีเหตุผลรองรับที่แข็งแกร่งกว่านี้ก็คงจะบอกไปเลยว่า ห้ามกินหมูนะ เพราะกินแล้วจะป่วยจะเป็นโรคอะไรแบบนี้ไปเลย แต่มันไม่มีไงครับ ดังนั้นเนี่ยความเป็นไปได้ของการเจ็บป่วยจากการบริโภคเนื้อหมู จึงเป็นการค้นพบที่ค่อนข้างใหม่ ซึ่งถูกนำมาเชื่อมโยงกับกฎเกณฑ์เก่าๆในภายหลัง เหมือนกับว่าพอรู้ว่าหมูมีโรคก็เลยเอาไปอธิบายข้อห้ามที่มีอยู่ก่อนแล้วนั่นแหละครับ ข้อห้ามเรื่องหมูจึงไม่ได้เกิดขึ้นจากความกังวลเรื่องความปลอดภัยของอาหารเป็นหลัก และมันมีคำอธิบายอื่นไหม อย่างเช่นความรู้สึกรังเกียจ หรืออะไรอย่างอื่นที่อยู่ลึกๆในใจคนโบราณ ทีนี้เรามาดูกันต่อครับว่าทำไมคนโบราณถึงมองหมูในแง่ลบ เราจะมาดูเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทัศนคติต่อการเลี้ยงหมูกัน ในช่วงต้นยุคสำริดประมาณ 3,100 ปีก่อนคริสตกาลถึง 1,600 ปีก่อนคริสตกาลโน่นเลยนะครับ หมูถือเป็นส่วนสำคัญของเศรษฐกิจเลยนะ เพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยหมูมันเลี้ยงง่าย มีราคาถูก แล้วก็เป็นแหล่งโปรตีน ราคาประหยัดที่หาได้ง่ายมากๆเลยนะ แถมยังมีประโยชน์อย่างมากในพื้นที่เมืองที่กำลังเติบโตด้วย เพราะว่าพวกมันกินเศษขยะที่มนุษย์ผลิตขึ้นมานี่แหละ ช่วยให้เมืองที่แออัดเหล่านั้นสะอาดขึ้นได้ ลองคิดดูสิครับว่าในเมืองใหญ่ ๆ ที่มีคนอยู่กันเยอะๆในสมัยโบราณเนี่ย การจัดการขยะเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะ หมูเข้ามาช่วยตรงนี้ได้เยอะเลย เป็นเหมือนเครื่องกำจัดขยะธรรมชาติเลยก็ว่าได้ ความสำคัญของหมูยังถูกเน้นย้ำในประมวลกฎหมายของฮัมมูราบีที่เขียนขึ้นเมื่อประมาณ 1,750 ปีก่อนคริสตกาลด้วยนะครับ การขโมยหมูถูกลงโทษในลักษณะเดียวกับการขโมยวัว แกะลาและแพะเลยทีเดียว คุณผู้ชมลองฟังข้อความนี้ดูนะครับ ถ้าผู้ใดขโมยวัว แกะลา หมู หรือแพะ ถ้าเป็นของเทพเจ้าหรือของราชสำนัก โจรผู้นั้นจะต้องชดใช้ 30 เท่า แต่ถ้าเป็นของคนอิสระของกษัตริย์ เขาจะต้องชดใช้ 10 เท่า หากโจรผู้นั้นไม่มีสิ่งใดจะชดใช้ เขาจะต้องถูกประหารชีวิต นี่แสดงให้เห็นว่าหมูมีค่าเทียบเท่ากับปศุสัตว์ชนิดอื่น ๆ ที่สำคัญในยุคนั้นเลยนะ และถือเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าสูงมาก ในยุคสำริดตอนต้นเนี่ย ผู้คนให้ความเคารพนับถือหมูมาก พวกมันถูกใช้เป็นสัตว์บูชายัญในอียิปต์และเมโสโปเตเมียด้วยซ้ำไปนะ และเทพเจ้าคานาอันนามว่าบาอัลก็ยังเกี่ยวข้องกับหมูป่าด้วย คือหมูมันมีสถานะที่สูงส่งในสังคมยุคนั้นเลยนะครับ อย่างไรก็ตามเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทัศนคติที่สำคัญต่อหมู ในช่วงปลายยุคสำริดประมาณ 1,595 ปีก่อนคริสตกาลถึง 1,155 ปีก่อนคริสตกาล ในยุคนี้เนี่ยกระดูกหมูที่พบในเมโสโปเตเมียมีสัดส่วนเพียงแค่ 20%ของสัตว์เลี้ยงทั้งหมดเท่านั้นเอง ลดลงไปเยอะเลยนะ ส่วนในภูมิภาคเลแวนต์เนี่ยกระดูกหมูมีน้อยกว่า 5%ของซากปศุสัตว์ทั้งหมดที่พบด้วยซ้ำไป คือแทบจะไม่เหลือร่องรอยการบริโภคหมูเลยก็ว่าได้ บันทึกทางประวัติศาสตร์ก็สนับสนุนการเปลี่ยนแปลงความคิดนี้ครับ ในช่วงปลายยุคสำริดเนี่ยชาวฮิตไทและชาวเมโสโปเตเมีย ได้ห้ามหมูเข้าสู่ศาสนสถานของพวกเขาเลยนะ เพราะถือว่าหมูเป็นสัตว์ที่ไม่เหมาะสมสำหรับการบูชายัญ ผู้คนเริ่มรังเกียจหมูที่กินขยะ และมองว่าพวกมันเป็นสัตว์ที่ทำให้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์สกปรก ซึ่งตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงกับยุคสำริดตอนต้นที่หมูถูกใช้บูชายัญ และมีการเก็บไขมันหมูไว้ในวิหารด้วยซ้ำไป คือจากสัตว์ที่เคยสูงส่ง กลายเป็นสัตว์ที่ถูกดูถูกเหยียดหยามไปเลย และทำไมถึงมีการเปลี่ยนแปลงทัศนคติของผู้คนต่อหมูอย่างมากขนาดนี้ล่ะครับ หลักการเกี่ยวกับหมูที่เราได้พูดถึงไปก่อนหน้านี้เนี่ยสามารถอธิบายพฤติกรรมใหม่นี้ได้ เมื่อเศรษฐกิจในยุคสำริดเติบโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ยผลิตภัณฑ์รองจากสัตว์ก็มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการค้าและการเก็บภาษีครับ เพราะขนสัตว์และผลิตภัณฑ์นมกลายเป็นเส้นเลือดสำคัญของเศรษฐกิจที่กำลังรุ่งเรืองมากๆเลยนะ เป็นสินค้าที่ทำเงินได้มหาศาล แต่หมูนั้นเนี่ยนอกจากเนื้อแล้วก็ผลิตได้แค่ไขมันหมูเท่านั้น มูลค่าของพวกมันจึงลดลงไปโดยปริยายไม่สามารถสร้างรายได้ หรือเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญได้เหมือนสัตว์อื่นๆ ในช่วงเวลาเดียวกันนี้เนี่ยลำดับชั้นทางสังคมก็เริ่มชัดเจนขึ้นจำนวนคนยากจนในเมืองก็เพิ่มขึ้นตามขนาดของเมืองที่ขยายตัว เพราะเมื่อเรานึกภาพถึงเมืองใหญ่ๆที่มีคนอพยพเข้ามาเยอะๆ คนยากจนก็มีมากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากหมูเลี้ยงดูง่ายและใช้ต้นทุนต่ำเนี่ย คนในชนชั้นทางสังคมที่ด้อยกว่าจึงนิยมเลี้ยงหมู เพราะมันเข้าถึงได้ง่าย ไม่ต้องมีเงินทุนสูง ไม่ต้องมีที่ดินเยอะ ส่วนวัวแกะและแพะเนี่ยต้องการเงินทุนในการเลี้ยงดูมากกว่า ซึ่งไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถหามาได้ การเลี้ยงหมูจึงเริ่มถูกเชื่อมโยงกับชนชั้นล่างครับ ทำให้กิจกรรมนี้กลายเป็นสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา และถูกมองว่าด้อยค่าลงไป เหมือนกับว่า โอ้ยนี่มันอาหารของคนจนนี่นา หรือนี่มันสัตว์ที่คนจนเขาเลี้ยงกันอะไรแบบนี้แหละ เนี่ยอธิบายได้ว่า ทำไมการบริโภคเนื้อหมูจึงลดลงในยุคสำริดตอนปลาย อย่างไรก็ตามการที่ความนิยมในการบริโภคหมูลดลงเนี่ยก็ยังไม่ได้อธิบายถึงการเกิดข้อห้ามที่เคร่งครัดนะครับทำไมเนื้อหมูถึงกลายเป็นของที่ถูกแบ่งแยกและเป็นที่ถกเถียงกันมากขนาดนี้ คุณผู้ชมรู้ไหมว่าคัมภีร์ฮีบรูเนี่ยห้ามบริโภคอาหารหลายชนิดเลยนะ รวมถึงปลาที่ไม่มีเกล็ดและกระต่ายด้วย แต่ไม่มีข้อห้ามใดที่สร้างความขัดแย้งได้ เท่ากับข้อห้ามเรื่องหมูเลย แล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะครับ เราสามารถหาคำตอบได้จากการเปลี่ยนแปลงพลวัตทางวัฒนธรรมหลังจากความล่มสลายของยุคสำริดตอนปลาย เรามาเข้าสู่ช่วงของสงครามวัฒนธรรมโบราณกันครับ ในหนังสือของเขาที่ชื่อว่าวิวัฒนาการของข้อห้าม นักโบราณคดีแม็กซ์ไพรส์เสนอว่าข้อห้ามเรื่องหมูเป็นปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมที่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา เขาบอกว่าเราต้องสำรวจว่าทำไมข้อห้ามทางวัฒนธรรมถึงเกิดขึ้นตั้งแต่แรก และทำไมมันถึงประสบความสำเร็จทั้งในระยะสั้นและระยะยาวด้วย หลังจากการล่มสลายของยุคสำริดตอนปลายเนี่ย เราจะเห็นการตั้งถิ่นฐานของกลุ่มชนที่เรียกว่าชาวทะเลกลุ่มหนึ่ง นั่นคือชาวฟิลิสเตีย ในภูมิภาคเลแวนต์ครับ โดยช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่กลุ่มคนต่างๆ เริ่มเข้ามาตั้งรกรากในพื้นที่นี้ และนี่ก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่อาณานิคมแรกๆของชาวอิสราเอลเริ่มปรากฏขึ้นด้วย กระดูกหมูเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงการตั้งถิ่นฐานของชาวฟิลิสเตียได้อย่างชัดเจนเลยครับ คือถ้าขุดเจอซากกระดูกหมูเยอะๆ ก็เดาได้เลยว่าตรงนี้เคยเป็นที่อยู่ของชาวฟิลิสเตีย นักวิจัยบางคนเคยตั้งสมมติฐานว่า การที่ชาวอิสราเอลห้ามบริโภคเนื้อหมูนั้นเนี่ยมีแรงจูงใจมาจากความเป็นศัตรูกับชาวฟิลิสเตีย ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านกัน เหมือนกับว่าฉันไม่กินสิ่งที่ศัตรูฉันกินอะไรแบบนี้ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่แบบนั้นครับ อย่างแรกเลยนะ หลักฐานทางโบราณคดีไม่ได้ชี้ให้เห็นถึงการปะทะกันอย่างรุนแรง ระหว่างชาวฟิลิสเตียและชาวอิสราเอลเลยครับ แต่กลับบ่งชี้ถึงความสัมพันธ์ทางการค้าที่สงบสุขมากกว่า คือเขาก็ค้าขายแลกเปลี่ยนกันปกติไม่ได้เป็นศัตรูกันขนาดนั้น อย่างที่สองชาวฟิลิสเตียเนี่ยเขาได้นำเอาวัฒนธรรมคานาอันมาปรับใช้ และแหล่งโบราณคดีของชาวฟิลิสเตียหลายแห่ง เช่น เทลคาซิลเนี่ยก็พบกระดูกหมูเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง คิดเป็นเพียง 1%ของซากสัตว์ทั้งหมดที่พบด้วยซ้ำไป คือแม้แต่ชาวฟิลิสเตียเองก็ไม่ได้กินหมูเยอะอย่างที่คิด และอย่างที่ 3 คัมภีร์ฮีบรูเนี่ยถูกเขียนขึ้นหลังจากศตวรรษที่ 8 ก่อนคริสตกาล ในขณะที่ชาวอิสราเอลและชาวฟิลิสเตีย กลุ่มแรกปรากฏขึ้นในศตวรรษที่ 12 ก่อนคริสตกาล คิดดูสิครับว่ามันห่างกันตั้งหลายร้อยปีนะครับ เป็นเรื่องที่น่าสงสัยว่า ผู้เขียนคัมภีร์ไบเบิลจะเสนอข้อห้ามเรื่องหมูโดยอ้างอิงจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อหลายศตวรรษก่อนหน้าได้อย่างไร มันดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นเนี่ยชาวอิสราเอลได้ก่อตั้งอาณาจักรขึ้นมาสองแห่งครับ คืออาณาจักรอิสราเอลทางตอนเหนือ โดยมีเมืองหลวงอยู่ที่สมาเรีย และอาณาจักรยูดาห์ทางตอนใต้ โดยมีเมืองหลวงอยู่ที่เยรูซาเล็มครับ สองอาณาจักรนี้ก็มีวัฒนธรรมและแนวปฏิบัติที่แตกต่างกันออกไปบ้าง หลักฐานทางโบราณคดีชี้ให้เห็นว่า ชาวอิสราเอลในอาณาจักรอิสราเอลเนี่ยยังคงบริโภคเนื้อหมูในช่วงยุคเหล็ก คือพวกเขาก็กินหมูกันปกตินี่แหละ แต่กฎหมายของชาวยูดาห์ซึ่งต่อมากลายเป็นกฎหมายของชาวยิวเนี่ยถูกสร้างขึ้นเพื่อแยกแยะชาวยูดาห์ออกจากชาวอิสราเอล คือต้องการสร้างเอกลักษณ์ให้ตัวเองแตกต่างออกไปนั่นแหละ และหลังจากที่บาบิโลเนียพิชิตอาณาจักรยูดาห์ในปี 586 ปีก่อนคริสตกาลแล้วเนี่ย กฎหมายของชาวยิวก็ยิ่งเข้มงวดขึ้นไปอีก และเนื้อหมูก็กลายเป็นเครื่องหมายทางวัฒนธรรมที่สำคัญในการแบ่งแยกชาวยูดาห์เลยครับ คือถ้าใครไม่กินหมูก็คือชาวยูดาห์แท้ๆประมาณนั้นเลย ในช่วงที่กรีกและต่อมาโรมันเข้ามาปกครองเนี่ย เนื้อหมูก็กลายเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอย่างมากในยูดาห์ คุณผู้ชมลองนึกภาพเหตุการณ์นี้ดูนะครับ ผู้ปกครองชาวกรีกแอนติโอคัสที่ 4 ซึ่งครองราชย์ระหว่าง 175 ปีก่อนคริสตกาลถึง 164 ปีก่อนคริสตกาลเนี่ยได้กระทำการลบหลู่พระวิหารแห่งเยรูซาเล็ม ด้วยการบูชายัญหมูเลยนะครับ แล้วก็สั่งห้ามธรรมเนียมปฏิบัติของชาวยิวหลายอย่าง เช่นการเข้าสุนัตนี่คือช่วงเวลาที่เราเห็นอัตลักษณ์ของชาวยิวตกผลึกอย่างชัดเจน รอบข้อห้ามเรื่องหมู เพื่อเป็นปัจจัยที่สร้างความแตกต่าง ระหว่างชาวยิวกับผู้ปกครองชาวกรีกโรมันของพวกเขา คือเมื่อโดนกดขี่ โดนบังคับให้ทำในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเอง การยึดมั่นในข้อห้ามเรื่องหมูเนี่ยก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้าน การรักษาเอกลักษณ์ของตัวเองเอาไว้ เป็นเหมือนการประกาศว่าฉันคือฉัน ฉันไม่เหมือนพวกเธอนั่นแหละครับ เราสามารถให้คำอธิบายที่คล้ายกันนี้สำหรับศาสนาอิสลามได้ครับ คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่า ตั้งแต่ยุคหินใหม่ นักโบราณคดีพบกระดูกหมูในคาบสมุทรอาหรับน้อยมาก คือแทบจะไม่พบเลยนะ ดังนั้นข้อห้ามเรื่องหมูจึงง่ายต่อการนำมาปฏิบัติ เพราะแทบไม่มีใครกินหมูในภูมิภาคนี้อยู่แล้ว คือมันไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิต หรืออาหารการกินของคนในพื้นที่นั้นมาตั้งแต่แรกแล้ว แต่เมื่อศาสนาอิสลามขยายตัวออกไปนอกคาบสมุทรอาหรับเนี่ย ข้อจำกัดในการบริโภคหมูก็กลายเป็นปัจจัยที่สร้างความแตกต่างระหว่างชาวมุสลิม และผู้ที่ไม่ใช่มุสลิมครับ คือเมื่อไปอยู่ในพื้นที่ที่มีคนกินหมูเยอะๆ การไม่กินหมูเนี่ยก็จะทำให้รู้ได้ทันทีว่า คนนี้เป็นมุสลิม ความรู้สึกต่อต้านหมูของชาวมุสลิม ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นในช่วงสงครามครูเสดด้วยนะ เราจะพบว่านักเขียนชาวมุสลิมในยุคนั้นมองชาวแฟรงก์ซึ่งเป็นชาวตะวันตกที่เข้าร่วมสงครามครูเสดเนี่ยด้วยความดูถูกเหยียดหยามเพราะพวกเขากินหมู ก็เหมือนกับการแสดงออกถึงความแตกต่างทางวัฒนธรรมและศาสนาอย่างชัดเจนเลย คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะว่า ในเมื่อมีข้อห้ามอื่นๆ อีกมากมายในอาหารฮาลาลหรือโคเชอร์ เช่น การหลีกเลี่ยงหอยปลากระบอกที่ไม่มีเกล็ดและกระต่าย ทำไมข้อห้ามเรื่องหมูถึงคงอยู่มาได้ยาวนานขนาดนี้ ทำไมมันถึงไม่หายไปเหมือนข้อห้ามอื่นๆล่ะ นักโบราณคดีศาสตร์ริชาร์ด เรดดิ้งมีคำตอบครับ เขาเสนอว่าหมูมีคุณค่ามากเกินไปสำหรับเกษตรกรรายย่อยที่จะละเลยข้อห้ามเรื่องหมูได้ง่าย ๆ คือมันเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญมากสำหรับคนทั่วไปไง มันอาจจะถูกมองข้ามไปได้ง่าย ๆ เหมือนกับการห้ามบริโภคเนื้อวัวที่ถูกละเลย หลังจากการปฏิรูปเมจิในญี่ปุ่นในปี 1868 คือถ้ามันสำคัญกับชีวิตประจำวันมากๆบางทีข้อห้ามมันก็อยู่ไม่ได้หรอกครับ แต่มีสัตว์ชนิดหนึ่งที่เข้ามาเปลี่ยนเกม และช่วยให้ข้อห้ามนี้คงอยู่ได้ นั่นก็คือไก่ครับ เรดดิ้งกล่าวไว้ว่า ผมเสนอว่าไก่ เมื่อถูกนำเข้ามาแล้วก็เป็นที่โปรดปรานของมนุษย์ และส่วนใหญ่เข้ามาแทนที่หมูในบริบทของหมู่บ้าน และเมืองที่ยากจน แล้วไก่มันมีข้อดีอะไรบ้างนะ อย่างแรกเลยนะ ไก่เป็นแหล่งโปรตีนที่มีประสิทธิภาพมากกว่าหมู คือเลี้ยงไก่จำนวนเท่ากันอาจจะได้โปรตีนออกมามากกว่า หรือใช้ทรัพยากรน้อยกว่า เพื่อให้ได้โปรตีนเท่ากันนั่นแหละ อย่างที่สองก็คือ ไก่ผลิตผลพลอยได้คือไข่ครับ ซึ่งเป็นแหล่งโปรตีนที่มีประสิทธิภาพมากกว่าหมูเช่นกัน คือได้ทั้งเนื้อได้ทั้งไข่คุ้มค่ากว่าเยอะเลย ไข่ก็เป็นแหล่งอาหารที่สำคัญมากๆในชีวิตประจำวันเลยนะ อย่างที่ 3 คือไก่มีขนาดเล็กกว่าหมู เพราะหมูตัวหนึ่งมันใหญ่มากนะ ถ้าเลี้ยงไว้กินเองเนี่ย กินคนเดียวคงไม่หมดในวันเดียวหรอกครับ ต้องแบ่งปันขายออกหรือต้องเก็บรักษา ซึ่งในสมัยโบราณการเก็บรักษามันยากมากๆเลยนะ แต่ไก่เนี่ยมีขนาดเล็กกว่าเยอะ ครัวเรือนสามารถบริโภคไก่ได้ภายใน 24 ชั่วโมง คือเชือดตัวเดียวก็กินกันในครอบครัวได้หมด ไม่ต้องกลัวของเสีย ไม่ต้องกลัวเก็บไม่ได้นาน เป็นไปได้ไหมว่าไก่ที่เลี้ยงง่ายและขยายพันธุ์ได้รวดเร็วเนี่ยจะเป็นตัวการสำคัญที่ผลักดันให้เนื้อหมูหายไปจากจานอาหารของชนชั้นทางเศรษฐกิจและสังคมที่ด้อยกว่า คือเมื่อก่อนคนจนต้องกินหมูเพราะมันถูกเลี้ยงง่าย แต่พอมีไก่เข้ามา ไก่ก็ถูก เลี้ยงง่ายแถมยังให้ไข่ด้วย ก็เลยหันไปเลี้ยงไก่แทน คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าแม้จะไม่มีหลักฐานทางโบราณคดีที่พิสูจน์ได้ว่าการบริโภคไก่ที่แพร่หลายเกิดขึ้นพร้อมกับการลดลงของการบริโภคหมูอย่างชัดเจนนะ แต่ข้อโต้แย้งทางเศรษฐกิจนี้ก็ฟังดูสมเหตุสมผลมากๆเลยนะ เพราะตอนนี้เนี่ยคนยากจนก็สามารถปฏิบัติตามข้อจำกัดทางศาสนาได้แล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะถูกมองว่าเป็นแนวปฏิบัติของชนชั้นสูงเท่านั้น คือถ้าคนจนไม่กินหมู ก็เหมือนกับว่าเขายอมเสียสละแหล่งโปรตีนสำคัญไป แต่พอมีไก่เข้ามาแทนที่เนี่ย พวกเขาก็สามารถปฏิบัติตามข้อห้ามได้โดยที่ไม่ต้องเสียสละวิถีชีวิต หรือแหล่งโปรตีนของพวกเขาไปครับ ทำให้ข้อห้ามเรื่องหมูเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่แพร่หลายและยั่งยืนมากขึ้นในสังคม มาถึงช่วงสรุปประเด็นสำคัญกันครับ เราจะมาทำความเข้าใจข้อห้ามเรื่องหมูกัน สรุปง่ายๆเลยนะครับคุณผู้ชม ข้อห้ามเรื่องหมูเนี่ยมันไม่ได้มีเหตุผลเดียวที่ชัดเจนตายตัวหรอกครับ แต่มันมีต้นกำเนิดมาจากหลายปัจจัย ทั้งจากเศรษฐกิจในยุคสำริดและความขัดแย้งทางวัฒนธรรมในตะวันออกกลางในช่วงการปกครองของบาบิโลเนีย กรีก และโรมันครับ แล้วก็มีการลดลงของการบริโภคหมูเพิ่มเติม เมื่อศาสนาอิสลามกลายเป็นพลังที่โดดเด่นในภูมิภาคนี้ด้วย สรุปประเด็นสำคัญจากการพูดคุยของเราในวันนี้ได้ ดังนี้ครับ 1. หมูเป็นพาหะของโรคบางชนิดก็จริงครับ อย่างเช่น โรคทริคิโนซิส แต่คัมภีร์ไบเบิลและอิสลามไม่ได้กล่าวถึงโรคที่เกิดจากหมูเลย ดังนั้น ความปลอดภัยของอาหารจึงไม่ใช่ปัจจัยสำคัญหลักๆ ในข้อห้ามเรื่องหมูในสมัยโบราณ 2. หมูเคยมีความสำคัญในเศรษฐกิจยุคสำริดตอนต้นมากๆเลยนะ เพราะมันเลี้ยงง่าย และก็กินขยะของมนุษย์ช่วยให้เมืองสะอาดด้วย 3. การที่หมูไม่มีผลพลอยได้อื่นๆที่สำคัญ เช่น ขนสัตว์และนมเนี่ยทำให้หมูไม่ถูกมองว่าเป็นสัตว์ที่สร้างความมั่งคั่งได้ครับ ดังนั้นการเลี้ยงหมูจึงจำกัดอยู่เฉพาะชนชั้นทางเศรษฐกิจและสังคมที่ด้อยกว่าในยุคสำริดตอนปลาย 4. ข้อห้ามเรื่องหมู ได้กลายเป็นปัจจัยสำคัญที่สร้างความแตกต่างระหว่างชาวยูดาห์และชาวอิสราเอลครับ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะ ซึ่งต่อมาก็กลายเป็นรากฐานของข้อจำกัดเรื่องหมูของชาวยิวในปัจจุบัน 5. ข้อห้ามเรื่องหมูอาจคงอยู่ได้ในระยะยาว เพราะการเกิดขึ้นของไก่ในฐานะทางเลือกที่ถูกกว่าสำหรับคนยากจนครับทำให้คนทั่วไปสามารถปฏิบัติตามข้อห้ามได้โดยไม่เดือดร้อน เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม เรื่องราวของข้อห้ามเรื่องหมูในวันนี้ ผมมองว่าวันนี้คุณผู้ชมจะได้รับความรู้และความเพลิดเพลินไปกับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันนะครับ และคงได้คำตอบสำหรับข้อสงสัยที่ค้างคาใจมานานแล้วนะครับว่าทำไมเนื้อหมูถึงได้กลายเป็นของต้องห้ามในบางศาสนา สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของเล่าหมด สวัสดีครับ